EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ชัวร์อยู่แล้วค่ะ
มั่วนิ่มแล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของเรานะครับกับ EFM on TV ครับเรามีแขกรับเชิญ ซึ่งต้องบอกว่าต้อนรับเธอเข้าสู่รายการพร้อมกับ มรสุมชีวิตที่ผ่านพ้นไป แล้วก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเช่นกันสำหรับฟ้าหลังฝนของคุณนกวนิดานะครับพร้อมกับลูกสาวน้องบูมอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ สวัสดี
ครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะว่าพี่นกเขา
ครับ
comeback กลับมาแล้วกลับมาเข้าสู่วงการบันเทิงเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วกันบ้างดีกว่าว่าพี่นกเนี่ยเจอและผ่านมรสุมก้อนนั้นมาได้อย่างไรนะคะ
ครับผม
ผ่านมาได้อย่างไรกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือลูกสาว
อืม
อืม
แล้วก็แม่พี่เราจะมีกันอยู่แค่3คนก็คือ มีลูกให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเราไม่กล้าเดินออกไปไหนจะอายคนจะอยู่แต่บ้านจะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ลูกก็จะบอกแม่ออกไปเถอะแม่ต้องออกไปเผชิญกับผู้คนแม่จะได้รู้ว่าใครเขาคิดยังไงกับแม่
ครับ
แม่ไม่ต้องอายหนูแม่เดินไปไหนหนูจะเดินไปกับแม่แทนที่ลูกเขาจะอายเขากลับเป็นฝ่าย
อืม
อืม
นำพาเราออกมาอย่างเงี้ย
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ออกไปไหนเลยอะ
ไม่ออกไปไหนเลยลูกไม่ออกเลยไม่กล้าออกไปไหนทั้งสิ้น
ก็คือจิตตกไปเลย
จิตตกเลยเหมือนรับตัวเองไม่ได้ด้วย
ครับ สิ่งที่คุณนกเจอเนี่ยนะครับก็คือพูดกันตรงๆนะฮะก็คือเรื่องของคดียาเสพติด
ใช่
ซ้อนกันถึง2ครั้ง
ใช่ค่ะ
อืม
และตอนนั้นเราโดนก็คือโดนทันบน
ค่ะเราลงอาญามีช่วง
แล้วก็รอลงอาญาซึ่งก็คือเราก็ห้ามทำอะไรบ้าง
ห้ามทำผิดอะไรเลยทุกอย่าง
ทั้งสิ้นในทุกรูปแบบ
ค่ะห้ามมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นที่ต้องเกี่ยวกับตำรวจหรือโรงพักอะไรทั้งสิ้น
ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับเราก็ต้องเฟดจากวงการบันเทิงกันไปนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือในอีกแง่มุมหนึ่งในเวลามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราคงจะทราบกันวงการบันเทิงเขาก็จะเหมือนกับกึ่งๆลงโทษด้วยอ่ะ
ใช่
อืม
ไม่
ใช่
ให้งานใดๆทั้งสิ้นกับเรา
ต้องลงโทษเลยค่ะ
ตอนนั้นอ่านได้ข่าวเหมือนกับว่าจริงๆแล้วที่เรา หันไปพึ่ง ก็เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะใช่
อย่างนี้มันก็ยิ่ง
ก็ยิ่งซ้ำซ้อนแยกกันเข้าไปใหญ่แยกกันเข้าไปใหญ่แต่ว่าเราก็ต้องรับสภาพตัวเองนะคะคือว่าเราผิดยังไงเราก็ยอมรับเท่าที่เราทำแต่ว่าตอนนั้นข่าวมันแรงก็คือว่ากลายเป็น
ซ้ำซ้อน อืม ครับ อืม
ใช่
ค้าจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบเราแค่เสพอะเราทำแค่เสพแต่ว่าข่าวมันแรงเป็นจำหน่ายเป็นข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
มันก็เลยฟังดูแรงไปหน่อย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้
แต่ก็พอความเป็นจริงมันตัดสินออกมาก็คือตัดสินตามที่เราทำ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับเราพร้อมแค่ไหนสำหรับการกลับมาตอนนี้ฮะ
พร้อมมากเลยค่ะพร้อมมากๆแล้วก็
อืม
มีความสุขกับชีวิตปัจจุบันกับลูกกับครอบครัวแล้วก็สนุกกับงานค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
พร้อมมาก
ครับย้อนกลับไปได้ไหมถือว่ามันเป็นบทเรียนให้หลายๆคนด้วย
อืม
ๆค่ะ
ตอนนั้นอะไรอยู่ในใจเหรอทั้งๆที่งานเราเยอะมากนะเราก็รู้สึกว่างานเราเยอะมาก
ใช่
ผมเห็นพี่นกเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
ก็แล้วก็งงเลยฮะมีปัญหาการเงินนี่นะมันเป็นไปได้ยังไงแล้วมันไปเข้าสู่ตรงนี้อะไรมันคือสิ่งที่มันดึงดูดเราให้เราลงไปตรงนั้นนะครับ
คือหนี้สินที่มันมีที่มาเป็นปัญหาการเงินเนี่ยมันพอกพูนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกแล้วพี่ก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็พอเริ่มมามีงานพอเริ่มมีงานเนี่ยหนี้สินที่มีเนี่ยก็คล้ายๆจะตามมาจี้มาอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วมีงานหน่อยก็ต้องจี้ต้องอะไรแต่ซึ่งมันพอกพูนมาแล้วก็ทยอยทยอยให้แต่นี้มันชักหน้าไม่ถึงหลัง
อืม
ลูกก็กำลังเรียนหลายๆอย่างแล้วเราทำคนเดียวพี่เป็นคนทำคนเดียว
อืม ครับ
แล้วมันก็เครียดว่างานก็เยอะอยู่แล้วแต่เราจะอยากจะทำยังไงให้ได้งานทั้งหมดไม่ให้เสียไหนตรงไหนไปเลยอยากได้ทั้งหมด
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยทำคนเดียวขับรถเองด้วยอะไรทุกอย่างมันก็เลยมีที่พลาดพลั้งไปพึ่งพาสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แต่ถามว่ามันช่วยเราได้ไหมมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
อืม
จริงๆแล้วการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยมันช่วยเราได้มากอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่เราไปเครียดแล้วก็ไปมุ่งกับมันเกินไป
ค่ะ
คือทำงานหามรุ่งหามค่ำ2-3 วันเงี้ยกูต้องต่อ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 งานอย่างเงี้ย
อืม
มันก็กลายเป็นเราไม่ได้พักผ่อน
ครับ
ค่ะมาที่น้องบูมบ้างดีกว่านะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่
ค่ะ ประมาณ 17อะค่ะ อยู่ม.5
สภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้างตอนที่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยต้องคดีแล้ว
อืม
ตอน
เราจะทำยังไงตอนนั้น
เรารู้จากข่าวป่ะ
เออ
คือรู้จากข่าวค่ะรู้จาก
โอ้
ค่ะ
ข่าว
ครับ
เปิดข่าวมาดูพร้อมยายเลยก็คือ จริงๆคนที่เข้มแข็งที่สุดน่าจะเป็นหนูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นยายคือตอน
อืม
อืม
นั้นหนูรับไม่ได้เลยคือกรี๊ดคือแบบว่าเหมือนจิตหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สติแตกไปเลย
อืม
จนกระทั่งมาเห็นยายเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองยายคิดว่าสงสารยายด้วยก็เลยพยายามรวบรวมสติ
อืม
แต่ก็พอไปเจอแม่ได้คุยกันได้อะไรกันก็ไม่เคยได้ถามถึงปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นคนที่เก็บกดแล้วก็จะไม่พูดอะไรให้ใคร
อืม
อืม
ฟัง
ครับผม
คือปกติก็อยู่ด้วยกันตลอดคุณแม่คุณยายน้องบูม3 คนแต่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาคุณแม่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
คือพี่จะทำแต่งานไงทำแต่งานไม่
อืม ค่ะ
อืม
ค่อยมีเวลาอยู่กับเขาหรอกเขาก็จะอยู่กับยาย
อืม
แล้วเราเป็นคนแปลกคือมีปัญหาอะไรไม่ว่าอะไรจะแก้ด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองความเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเก่งอะทำได้ทุกเรื่อง
อืม
อืม
แก้ได้ทุกเรื่องปัญหาใหญ่โตฉันทำได้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นไม่พูดไม่คุยไม่บอกอันนี้บูมแม่มีปัญหาตรงนี้นะอย่าเพิ่งอันนู้นนี้คือไม่เคลียร์จัดการได้เองหมดต้องทำเองได้ทุกอย่าง
อืม อืม ตอนนั้นได้คุยกับคุณแม่ว่าไงบ้างครับตอนที่รู้ข่าวแล้ว
ก็ บอกว่าไม่เป็นไรให้ยอมรับให้นึกถึงอนาคตไว้อย่างเดียวพอ
อืม
อะไรที่เกิดมาแล้วเราต้องยอมรับเพราะว่าเราทำผิดจริงๆอะค่ะ
โอ้โหนี่ตอนนั้นอายุ17พูดกับแม่อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ใช่
อืมแล้ว
แล้วหนูทำอะไรอะในเรื่องของการเรียนคุณแม่ก็ออกมารับงานทางวงการบันเทิงไม่ได้
ครับผม นั่นสิแล้วตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องเงินด้วย
ใช่หนูก็เรียนแต่ว่าหนูไม่ได้เรียนพิเศษหรือว่าอะไรมากมายก็คือเป็นเรียนโรงเรียนวัดก็ไม่ได้เสียอะไรเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องออกมาหาเงินหารายได้เพราะว่าบ้านก็ยังต้องส่งรถก็ยังต้องผ่อนยังมี
เออ อืม
อืม
คือภาระทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ว่ารายรับไม่มีแล้วมีแต่รายจ่ายก็เท่าเดิมอะไรเงี้ย
ภาระตรงนี้อยู่
ครับถ้างั้นในระหว่างที่คุณนกไม่อยู่เรา
อืม
คือ
ออกมาร้องเพลง
น้องบูมทำเป็นน้องบูมแล้ว
เป็นน้องบูมแล้วค่ะ
ครับผมเราออกมาทำอะไรนะครับ
ร้องเพลงค่ะตามคาเฟไป
อืม
อืม
กับคณะตลก
อ๋
อืม
พวกเพื่อนๆพี่ที่เป็นตลกอ่ะเขาก็เอาหลานไป
อ
อือฮึ
ด้วยพี่ก็ไปด้วยไปด้วยกัน
ตอนแรกแม่ไม่กล้าไปค่ะคือเขา
อืม
อืม
กลัวหนูก็เลยบอกว่าให้ออกมาเพราะว่ามีหลายคนที่เจอหนูเขาก็จะเข้ามาถามแม่เข้ามาอะไรอย่างงี้ตลอด
ครับ
พอแม่ได้ไปเจอพวกแฟนเพลงหรือว่าพวกผู้ใหญ่ที่มานั่งทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้ามากอดแม่ให้กำลังใจแม่ทุกคนบางคนนี่ร้องไห้เข้ามากอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ
ครับผืมแล้วเห็นลูกทำงานตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างครับ
ม
เกลียดตัวเองมากเลยเพราะว่าสิ่งที่เราหวังไว้ที่สุดคืออยากสร้างอนาคตให้ลูกอยากสร้างทุกอย่างให้เขามีบ้านหลังใหญ่ๆให้มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอยากให้ลูกกับแม่มีความสุขมากๆแต่ว่าถึงณวันนี้เราเป็นคนทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเอง
อือฮึ อือฮึ
นอกจากเขาจะไม่ได้สบายแล้วเขายังต้องลำบากอีก
ครับ
มันก็กลายเป็น
อืม
เราเป็นแม่ที่ดีไม่ได้เนาะ
อืม
อืม
ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้ไม่สามารถสร้างอะไรให้ลูกได้เลย
นั่นคือในตอนนั้นนะแต่หลังจากนี้ได้จริงไหม
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับอาในระหว่างนั้นเนี่ยเราให้กำลังใจ กันและกันยังไงบ้างครับ
ก็คือก็ไม่หนูไม่ได้เป็นคนแบบว่าหวานที่ว่าต้องหอมต้องกอดต้องพูดอะไรซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ด้วยกันทุกวันก็จะเป็นการหยอกล้อมากกว่า
อือฮึ
เขาจะพูดอะไรเขาก็พูดตรงๆจริงใจแล้วก็เราก็คุยกันว่าเขาก็บอกแม่หนูขอนะต่อไปนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราต้องคุยกันนะ แม่อย่า
อืม
อืม
เก็บเหมือนเมื่อก่อน
ใช่
ไม่ว่าจะมีอะไรหนูก็รับได้แล้วเราก็สัญญากันว่าบูมมีอะไรบูมก็ต้องคุยกับแม่ทุกเรื่อง
อืมค่ะ
เพราะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันมีอะไรก็คุยกันได้ก็มันก็เกิดความสบายใจขึ้นคนเราถ้าอยู่ด้วยกันที่ไม่มีอะไรปิดบังไม่ต้องโกหกอะไรมันสบายใจ
อือฮึ อือฮึอืมอาเยี่ยม
ค่ะแล้วณตอนนั้นน่ะค่ะณตอนนั้นพี่นกทำอะไรบ้างคะนอกจากน้องบูมร้องเพลงแล้ว
ครับ
พี่ก็ไปกับเขาเนี่ยค่ะแล้วก็ขึ้นเล่นตลกมั่งอะไรมั่งก็
อ๋อยังมีงานบ้างแต่คือไม่ออกทีวีเท่านั้นเอง
อืม
เท่านั้นเองค่ะ
อื
ครับอืมอาวันไหนๆนั่งอยู่ตรงนี้แล้วต่อให้ไม่ใช่คนหวานอยากบอกอะไรกับคุณแม่ไหม
มค่ะ
ก็เรื่องที่มันผิดพลาดไปแล้วให้แม่ลืมไปค่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ยเรา รู้ตัวเราดีว่า สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันผ่านไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลับไปนึกถึงมันให้นึกถึงอนาคตอย่างเดียว
อื้อฮือตายผู้ชายเป็น
อย่างเดียวพอ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่มากเลย
เนาะปีนี้หนูอายุเท่าไร10 19
ควรภาคภูมิใจมากเลย
22 มัน
ภูมิใจ
22 แล้วอืม
ค่ะ
ครับผมอาพี่นกล่ะพี่นกอยากบอกอะไรกับน้องบูมบ้าง
ก็โอเคนะ ค่ะ
ก็บอกลูกว่าไม่ทุกวันนี้ก็คงมั่นใจกับแม่แล้วนะว่าแม่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วเพราะว่าต่อไปนี้แม่ก็จะสร้าง
อืม
เท่าที่จะทำได้ให้กับบูมเราจะเดินไปด้วยกันสร้างไปด้วยกันเพราะบูมเขาก็บอกแล้วว่าแม่ไม่ต้องเหนื่อยกับหนูมากหรอก
อือฮึ
หนูสร้างเองได้หนูอยากจะเลี้ยงแม่บ้าง
อ
ครับผมื
ค่ะ
ม
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยพี่นกกลับเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วค่ะพี่นกกลัวบ้างไหมว่าทางผู้จัดหรือใครก็ตามแต่เนี่ยจะมีการ Anti แล้วก็มีการแบบนิดหนึ่งกับเราเพราะว่าเราแบบมีชื่อแบบถูกกาหัวกะบาขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีวิกฤตอะไรแบบนั้นบ้างไหมคะ
ก็มีกลัวค่ะใหม่ๆกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันแต่พอถึงเวลาเนี้ยเราคิดว่าเราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองแล้วทุกคนเขาจะให้เขามาเชื่อเราซะทีเดียวว่าเลิกแล้วไม่มีเรื่องเหล่านั้นแล้วคงเป็นไปไม่ได้
เออ
อือฮึ
เราต้องให้โอกาสเขาดูเราด้วยเพราะเราผิดถึง2ครั้ง2ครานะคะ
อืม
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสกับนกวนิดาได้กลับมาทำงานแล้วก็ สำหรับคนที่ยังไม่ให้โอกาสหรือยังไม่เชื่อก็ขอให้ดูกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่ยังค้างคาใจอยากจะทำมากทุกวันนี้ในชีวิตสิ่งหนึ่งที่อยากทำคืออยากกราบขอโทษคุณบอย
อืม
เนี่ยเพราะว่าคุณบอยเนี่ยเป็นคนแรกที่ให้โอกาสได้เข้ามาทำงานตอนที่โดนครั้งแรก
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ไปทำผิดอีก พี่รู้ว่าทำให้คุณบอยผิดหวังมาก
อืม
ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำในชีวิตนี้อยากกราบขอโทษที่ตัวท่านจริงๆเลยถึงแม้ท่านจะไม่เอามาทำงานแล้วก็ไม่ว่าแต่ว่า ความรู้สึกในใจอะเรารู้สึกผิดกับท่านมากๆ
อืม ครับผมนะครับจริงๆแล้วยังมี
อืม
หลากหลายบุคคลนะครับที่พร้อมที่จะให้กำลังใจนะครับกับพี่นกนะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็มีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งอยู่ในสายกับเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งให้เกียรติกับเรานะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะมีโอกาสได้คุยกันแต่ว่าถามเลยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมีโอกาสได้เจอกับพี่บอยไหม
ไม่เคยค่ะ
ได้คุยไหม
ไม่เคยคุยแล้วก็ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปหาด้วยบอกตรงๆแต่ลึกๆในใจนึกถึง
อืม เหรอฮะ อืม
บุคคลคนนี้เสมอ
ครับผมนะ
อืม ค่ะ
มาถามถึงความตั้งใจจากนี้เป้าหมายของเราทั้งสองคนเลยนะครับตั้งใจจะเดินหน้าต่อไปยังไงต่อครับ
อืม
ก็ทำงานทุกอย่างเท่าที่เข้ามาให้เราทำ
ค่ะ
อืม
นะคะเราจะไม่ดิ้นรนให้มันเกินตัวเหมือนสมัยก่อนทำปัจจุบันให้มันมีความสุขอยู่กับปัจจุบันอยู่กับณวันนี้ของเราทำให้ดีที่สุด
ทำได้
ค่ะ
อืมน้องบูมนะคะตอนนี้เรียนจบหรือยัง
ใกล้จะจบแล้วค่ะปี 4แล้วเหลือฝึกงานแล้วก็จบแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเนาะ เราก็จะได้ทำงานเต็มตัวแล้วเนาะแล้วหนูวางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างคะจะมีเข้าวงการไหมหรือยังไง
ค่ะเต็มตัว ตอนนี้ก็เริ่มนะคะเริ่มมีละครเริ่มถ่ายบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวเด่นอะไรแต่ว่าเริ่มทดลองเข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้วแล้วก็ทุกงานค่ะหนูยินดีทำหมดขอให้ได้เป็นงานและได้เงินไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่หนูทำได้
อื ม อืม อืม ถนัดบทอะไรไหมคะ
ก็ <chuckles> จริงๆหนูเล่นได้หมดแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ค่อยสอนอะไรเหมือนกับ <chuckles> เขาอยากให้ลองเล่นเองลองอะไรเอง
ไม่ได้สอน ให้เขาเป็นด้วยตัวเอง
ส่วนใหญ่จะ
ครับผม
อืม
เป็นพวกพี่ป้าน้าอาที่รู้จักแม่สนิทกันอะไรจะคอยบอกอะไรอย่างงี้มากกว่า
อื
ครับนะฮะอ่ะมีอีกหนึ่งสายนะครับที่วันนี้มีกำลังใจมาให้กับทั้งคุณนกแล้วก็น้องบูมด้วยอยู่ในสายกับเราลองมาฟังดูนะครับว่าหนึ่งสายนี้อยากจะให้กำลังใจอะไรกับคุณนกแล้วก็คุณบูมสวัสดีครับ
มค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินฮะ
ครับผมตอนนี้นะฮะออกอากาศแล้วนะครับอยู่กับคุณนกแล้วก็คุณบูมนะครับอยากจะพูดอะไรกับ
อ๋อนกกับผมเขาเป็นใครล่ะครับ
ทั้งสองท่านครับเชิญเลยครับ
ฮัลโหล
ครับผมพูดได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับอยากพูดอะไรกับคุณนกแล้วก็กับคุณบูมครับเรียนเชิญพูดได้เลยนะฮะ
อ๋อ <laughs> ให้เขาพูดกับผมดีกว่าเพราะผมไม่มีอะไรจะพูดกับเขา
อ๋อ
กระต่ายขาว
แค่เปิดเรื่องมาก็ตลกแล้วนะคะแน่นอนก็คือคุณชูศรีเชิญยิ้มนั่นเอง
ฮะ อะไร อ๋อ
ค่ะ
โถนึกว่าผู้ใหญ่ที่ไหน
<laughs> คุณนกอยากพูดอะไรกับเขาไหมฮะสักนิด
ก็ขอบคุณพี่ศรีที่อยู่เคียงข้างตลอดมานะคะขอบคุณที่ณวันแรกที่มีปัญหาเขาก็เข้ามาช่วย โดยที่เราไม่นึกเลยว่าเขาจะก้าวเข้ามาช่วยเพราะว่าเราก็แยกกันตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ว่าพอถึงวันนั้นถึงรู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังห่วงเราอยู่
อืม
ขอบคุณพี่ศรีมากที่ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียแต่พี่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูกขอบคุณมากๆค่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นพ่อที่ดี
นั่น
<laughs> ดีถึงแม้จะไม่ค่อยส่งตังค์ให้ลูกแต่ก็
นั่น
ยังมีความรัก
อย่าพูดถึงตังค์เดี๋ยวพ่อไม่สบาย ทุกอย่างเราต้องหาเอง
<laughs> คือ
เราอย่าพึ่งใคร
ค่ะ
ชีวิตของพ่อเกิดมา ไม่เคยมีเส้น ไม่เคยมีใครฝาก เราต้องอยู่แบบว่าของจริง ของจริงนี่คือแบบว่า เราต้องเก่งจริง เราต้องมีความสามารถจริง เราจะต้องทำให้ผู้จัดหรือว่าคนทั้งประเทศยอมรับว่าเราเอ้ย เราของจริงเว้ย เราไม่ใช่นมตัวนะ แต่ในความรู้สึกของพ่อ ตั้งแต่พ่อเข้าสู่วงการ40 กว่าปีแล้ว พ่อไม่เคยมีเส้นสาย พ่อไม่เคยมีนายพ่อไม่เคยมีใคร พ่ออยู่ได้ทุกวันนี้ด้วยความสามารถ ถามว่าเก่งไหม ก็สู้ได้ทุกตัว สู้ได้แต่ก็ที่จังหวะความสามารถ หรือว่าจังหวะวาสนาเนี่ย เขาเขียนมาแล้วในความรู้สึก ที่พ่อคิดตลอดเวลา ใครจะดังใครจะเด่น ใครจะซุปสตาร์ไงแล้วแต่ ปล่อยเขา สักวันต้องเป็นวันของเราบ้าง เราต้องสู้ เราต้องอยู่ให้ได้ต้องยืนหยัดให้ได้ในวงการนี้ นี่ความรู้สึกของพ่อ
แล้วความรู้สึกของผัวเป็นไงบ้าง
ครับผม
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเมียนั่งดูอยู่เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
อ๋อเมียนั่งดูอยู่ แหมเมียพี่กับน้องหนูเป็นอะไรไปล่ะ
นั่น
<laughs>
นี่ถือว่าเป็นครอบครัวที่ entertain มากนะคะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าครอบครัวพี่ศรีเขาก็นิสัยดีเราเข้ากันได้คุยกันได้
อืม นี่ แต่ขนาด entertain นี่ มาสคาร่าไหลแล้ว
<laughs>
ซึ้งให้พ่อ
น้ำตาร่วงแหมะไปแล้ว
พูดอะไรให้ลูกร้องไห้อีกแหละ
อืม
คือพ่อจะพูดแบบนี้ตลอดนะคะบางทีหนูน้อยใจว่า ทำไมเหมือนกับพ่อไม่เคยฝากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฝากทำไม
อืม
จนทุกวันนี้หนูก็พยายามฝึกหลายๆด้าน
อ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังนะ หลายคนในวงการเนี่ยสนับสนุนลูก
ค่ะ
เมีย แล้วแต่ในครอบครัวเนี่ย มีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จที่พ่อเห็นมาไม่มี อันนี้ขอโทษนะครับ จะเป็นค่ายบริษัทใหญ่ๆยกตัวอย่างอย่าง grammy เนี่ยหรือว่า อาสยามหรืออะไรแล้วเนี่ยถือว่าเป็นค่ายเพลงที่ใหญ่มาก พ่อรู้จักคน แต่พ่อไม่อยากที่ว่าจะเอา สิทธิ์ที่มันอะไรสองมาตรฐานเงี้ยพ่อไม่ชอบ พ่ออยากให้หนูเนี่ย เป็นคนที่แบบสำเร็จโดยตัวเอง ถามว่าพ่อแอบดูไหมพ่อดู ถามว่าพ่ออยากสอนไหมพ่ออยากสอนแต่พ่ออยากให้หนูเนี่ยทำอะไรด้วยตัวเองที่มันดี อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
โอเค
ครับผม
ลูกเข้าใจ
มีอะไรอีกไหม
นะลูก
ลูกเข้าใจ
เข้าใจด้วยน้ำตานองหน้าเลย
เออ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ครับผมนะครับยังไงขอบคุณคุณชูศรีนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนแล้วก็กับคุณชูศรีด้วยเช่นกันขอบคุณนะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆนะครับที่ให้ได้คุยกันนะครับกับยังไงซะความเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่
นะครับแล้วก็วันนี้ครับเราได้เห็นนะครับการเริ่มต้นใหม่และผมเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นที่แข็งแรงของทั้งสองคนด้วยก็ติดตามนะครับสำหรับผลงานต่างๆรวมถึงผู้จัดต่างๆด้วยเช่นกันนะครับยินดีรับงานทำกันเต็มที่แน่นอนกับทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
สองคนนะครับขอบคุณคุณนกและคุณบูมที่ให้เกียรติกับรายการด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วกลับมาในช่วงสุดท้ายกับ EFM on TV ครับ
ปฏิทินบันเทิง e-Calendar
เวลา 9 นาฬิการ่วมงานทำบุญครบรอบ 31 ปี GMM Grammy พบศิลปินดาราร่วมงานมากมายณชั้นล็อบบี้อาคาร GMM Grammy Place เวลา 14นาฬิกา30 นาทีงานเปิดตัวโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมที่ช่วยเหลือเติมเต็มความอบอุ่นให้แก่เด็กกำพร้าภายในงานพบเหล่าซุปตาใจบุญอาทิ มาริโอเมาเลอร์ ไมดาวิกา มิ้นท์ชลิดา จอยลิลานี และโจอี้บอย ณ โลตัสสลิปสตูดิโอแพ็กชิปสโตร์เอกมัยซอย 4 เวลา 18นาฬิกา30 นาทีงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You พบไอซ์ปรีชยา ซันนี่สุวรรณเมธานนท์และโจ๊กโซคูณชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
EFM on TV.